One day trip กับฟอร์ดกัลปพฤกษ์นะคะหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเก้าไหว้เก้าวัดเนาะเริ่มต้นกันที่ศาลหลักเมืองกันเลยนะคะนี่ก็เป็นศาลหลักเมืองกรุงเทพเนาะ ภาพที่ผ่านไปนะคะ ก็เพื่อบอกกล่าวเนาะเราก็ยังต้องดำเนินชีวิตยังต้องสู้ชีวิตกันต่อในกรุงเทพเนาะก็มาบอกกล่าวพ่อศาลหลักเมืองให้คุ้มครอง พวกเราเนาะ แล้วเดี๋ยวยาวไปอยุธยากันเลย นี่ก็เริ่มต้นที่วัดแรกกันเลยนะคะ วัดมหาธาตุนะคะ แดดร้อนเนาะแต่ก็ ดูเหมือนแบบว่าพวกเรายังชิลอยู่แดดตอนเช้าเนาะ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆวัดกันก่อนนะคะ ที่วัดแรกเนาะ ไปต่อกันที่วัดที่สองนะคะ ก็อยู่ติดกับวัดมหาธาตุเลยค่ะ เป็นวัด ราชบูรณะนะคะ ดีว่าไปตอนเช้าคนยังไม่ค่อยเยอะเนาะ ไปต่อที่วัดที่สามนะคะ วิหารมงคลบพิตรค่ะ หรือว่า วัดศรีสรรเพชญ์นั่นเองนะคะ ชื่อนี้เราจะได้ยินในละคร หลายๆช่องเนาะ นี่เลย ต่อกันวัดที่สี่นะคะ ก็เป็น วัดเชิงท่านะคะ วัดที่ห้านะคะ ก็เป็นวัดหน้าพระเมรุนะคะ คนไทยเนาะก็ยังเชื่อ ว่าการสวดมนต์สะเดาะเคราะห์จะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตของเรานะคะ วัดที่หกค่ะ เป็นวัดสุวรรณดารารามนะคะ และต่อกันที่วัดที่เจ็ดค่ะ เป็นวัดพนัญเชิงนะคะ วัดที่แปดแล้วก็มาที่วัดใหญ่ชัยมงคลกันเลยค่ะ อันนี้กวางไม่ได้เดินขึ้นไปเนาะ เริ่มมีอาการเหนื่อยล้าแล้ว เดี๋ยวเรารอไปดูวัดที่เก้านะคะว่าเราจะไปไหนเนาะ และวัดที่เก้าค่ะ เรามาที่วัดนครหลวงหรือปราสาทนครหลวงนะคะ ที่นี่เนาะก็มีพระพิฆเนศนะคะ เราก็ไปมูกันนะคะกับพระพิฆเนศ ปิดท้ายคลิปนี้นะคะ ก็ด้วยอาหารอร่อยๆนะคะ อาหารกุ้งเผาเนาะ ก็อิ่มค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ผู้จัดการพี่จ๋านะคะ พี่มด เบล แล้วก็ขอบคุณฟอร์ดกัลปพฤกษ์นะคะ เจอกันทริปหน้านะที่ปรึกษาการขายคนเก่งทุกคน